ได้อยู่2ลังกว่าๆอยู่จ้ะ อุ้ยสักคงจะได้เกือบ3ลัง
Mennään.
ทางมันไกลจ้ะต้มก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนี่จ้ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ บอกว่าบางทีเบอร์รี่เยอะ มันดกมันเอายากเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่ว่าดกจะเก็บง่าย ป่าอยู่ตรงนู้น
Pirun pientä tämä. Piru on kummitus.
<laughs> มาเด้อจะเข้าป่ากันอีก
Nyt minä lopetan.
สวัสดีค่ะ แล้วต่อจาก EP ที่แล้วได้จ้ะเด้อ เก็บเอาให้หมดก่อนค่อยออกป่า เดี๋ยวท้ายคลิปไปเจอกันบรรยากาศที่บ้านเด้อพี่น้องจ๋า ตรงนี้ดกๆเลยเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละจ้ะ เอาให้หมดต่อจาก EP ที่แล้ว โอ้ย ว่าจะออกป่าตั้งแต่ EP ที่แล้วมันคลิปมันยาวจ้ะก็เลยต่ออันนี้อีก เดี๋ยวท้ายคลิปไปเจอกันกับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายกับตาด้วยเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจจ้ะ สำหรับคนที่เข้ามาประจำอาจจะเห็นเนาะ สำหรับที่คนยังไม่เคยเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ เดี๋ยวไปเอาดอนนี้อีกจ้ะ ใครมาทีหลังก็จะมาตื่นว่ารอยหมีเด้อ เป็นหลุมอยู่นี่วะเนี่ย รอยยายสนูนี่แหละ ยายสนนี่แหละ ชื่อยายชื่อเพาะเพาะเด้พี่น้อง ชื่อสโหนจ้ะ พาสปอร์ตเขาทำให้ยายผิด เขาพิมพ์มาเป็นสน <laughs> ยายก็เลยเป็นสนพี่น้องเอ้ย โทษแต่ละเสียดายชื่อเว้ย พิมพ์คอมเมนต์มาเรียกยายสโหนให้ชื่นใจดึงเด้อ ชื่ออีเพาะตั้งให้ <laughs> ไปทำพาสปอร์ต คนทำพาสปอร์ต อย่าบอกว่าพี่จะให้แปลให้หรือจะแปลเอง แปลเองสมบัติไอ้จบป.4เนาะแปลให้เลยค่ะพอไปรับเล่มพี่น้องเอ้ย SON สน ก็เลยขี้ข้านไปแก้ แม้แต่บัตรประชาชนมีภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้ ก็เลยเป็นสนเลยเถียงเขาไม่ได้ สมัยก่อนไม่มีภาษาอังกฤษยังเถียงเขาได้ฉันชื่อสโนว่ะเดี๋ยวนี้เถียงไม่ได้แล้วพี่น้อง บัตรประชาชนก็เป็นภาษาอังกฤษเหรอ เอายาดมทา <laughs> อย่าหัว อย่างแสบเลยพี่น้องเมื่อกี้บะเออ คุณตาชวนกลับบ้านเหรอแกเหนื่อย แกสูดร้อนไม่ไหว ร้อนติดกันมา3 วันแล้วคุณตาเบี้ยงแล้วจ้ะ แต่ยังดีได้ออเดอร์ที่ว่าหลายๆถังส่งไปกับหมดแล้วเหลือที่อันละเจ้าละถังสองถัง เก็บไปเรื่อยๆ ผสมผสเอาเดี๋ยวก็ได้ เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์เอา ล่างปากกระป๋อง ยายไปไล่มาจากนู่นเด้อทำเวลาแล้วจ้ะ อุ้ยตรงนู้นก็หลายพี่น้อง เวลาเป็นเงินเป็นทองแล้วจ้า หาของป่าขาย ตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อ จักที่ไปซ้ายไปขวา ยังเต็มอยู่ตรงนู้น ตักมันเออพี่น้องเออ คลิปที่ผ่านมาตักไปพักไปในตัวแล้ว คลิปนี้ ขยึกแล้วพี่น้อง คุณตาไปแล้วบอกว่าฉันจะหิ้วถังเลย ที่จะเต็มนี่ไปก่อนเด้อ เมื่อวานก็แบบนี้แหละพอเจอเบอร์รี่ดก ชวนกลับบ้าน ไปแล้วจ้ะนู่น ยายก็ขยึกอีกแล้ว หางจุกตูดละพี่น้องเอ้ย Mitä? Tässä kohdalla aika paljon marjoja. Istuu vähän aikaa odottaa. Mene yhtä aikaa. แกบอกว่าแกจะไปบอกว่าตรงนี้นะลูกเป็นกองอยู่ แกบอกแกจะไปก่อน <laughs> ยายสวนบอกนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน เดี๋ยวเราเก็บต่อตรงนี้อีกสักพักนึงเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านเด้อพี่น้องจ้า แบตเตอรี่ยายสนหมดจ้ะเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้าน จอดำแล้วจ้ะ จะกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะเด้อ แบตเตอรี่ก็หมด เราก็ได้กันแค่นี้ ได้อยู่2 ลังกว่าๆอยู่จ้ะ อุ้ยสับคงจะได้เกือบ3 ลัง เดี๋ยวไปผสมกับไอ้ของที่เหลือเมื่อวานนี้ด้วย โอเคเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านยายสนขอกราบขอบพระคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเด้อที่ปีนี้ให้ยายสนกับคุณตาได้เก็บบลูเบอร์รี่ไปขายส่งตามออเดอร์ก็เกือบจะหมดออเดอร์ค่ะก็กราบขอบพระคุณมากๆเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางถ้าหากลูกหลานทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยรู้เท่าไม่ถึงการก็ขอโทษขออภัยเด้อจากอย่าถือโทษโกรธลูกหลานปีหน้าฟ้าใหม่ลูกหลานก็จะมาเก็บอีกก็ขอให้ blueberry ดกๆเด้อจากเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางสาธุสาธุ
Mennä. Mennä. Että mennä.
ทางมันไกลมาก มันยายสนบอกนะค่ะเกือบ2 กิโลเมตร กิโลเมตรกว่าๆเสียบแบตเตอรี่มาได้3%ถ่ายต่อจ้ะ เสียบต่อเสียบต่อ กดติดตามไว้เด้อจ้ะว่า พรุ่งนี้เราจะไปหาอีกโคกไหน เหนื่อยแล้วจ้ะ วิ่งตามคุณตา หลายๆคลิปที่ผ่านมา เวลาเต็มถังยายสนก็ให้คุณตาหิ้วไปก่อน แต่วันนี้ออกป่าพร้อมกัน เพราะว่ากะว่าจะเอาสัก2 ถังก็ ไปเทใส่ลังก็จะได้อยู่3 ถังอยู่วันนี้3 ลังนะจ๊ะเด้อ ก็พอหอมปากหอมคอลังละ50 ยูโร เดินไกลไกลพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เด้อว่าพรุ่งนี้เราจะไป หาเจอไหม นี่แหละค่ะก็ถ่ายทำ บรรยากาศที่แท้จริงมาฝากพี่น้องเด้อไม่ใช่มันหายากเอ้ยไม่ใช่มันหาง่ายเด้ มันหายากอยู่เด้พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ทางมันโลก เมื่อก่อนมันเป็นถนน ไอ้ เขามาตัดไม้ในป่ามันไขว้กันอยู่ แล้วมันก็จะหลงแต่ทีนี้น่ะ ทางมันลกไปแล้วมันไม่เป็นคลองแล้วจ้ะ เนี่ยป่ามันทึบแล้วเนี่ยนี่อยู่บนถนนในป่าได้ตรงเนี้ย นั่นแหละถึงหลง วิ่งตามคุณตาอยู่นี่ เห็นทางแบบนี้มันก็โอเค ไม่รู้ว่ากี่พลานหินที่ว่าเราข้ามมา นู่นคุณตาเจอคุณตาแล้วจ้ะ เพราะว่ามันมีหลายเส้นหลายทางไง ถึงบ้านแล้วจ้า มาจากต้มก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ สูตรพิเศษเลยค่ะ ต้มยำจ้า เดี๋ยวไปคัดเบอร์รี่ด้วยกัน ต้มใส่ฮอทดอกพี่น้องเอ๋ย อาหารจานด่วนอีกแล้วจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ คนนู้นก็กินอย่างอร่อยอร่อยอยู่ตรงนู้น อ้าว มันลวกปากเด้อป้าป่าเด้อ อบเนื้ออบหมูให้แก กินกับมันจ้ะ อันนี้ก็เป็นมันที่ว่าปลูกเองนะจ้ะ อันนี้ยายสนก็จะกินเหมือนกัน
Kato, minä syön.
มาจ้ะแซ่บๆด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวออกไปนอกบ้านไปคัดเบอร์รี่เด้อพี่น้องจ้ะ อุ้ยพริกก็สดๆจากสวนเด้อพี่น้องเด้อ อาหารจานด่วนอีกหนึ่งมื้อจ้ะแวะมากินราสเบอร์รี่ก่อนจ้ะ อยู่ที่รั้วบ้านเนี่ย เป็นของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกเก็บกินได้เลยฝั่งทางรั้วบ้านตัวเองเนี่ย เพราะว่าแกเก็บแช่ฟิตไว้แกพอแล้วจ้ะ ปีนี้ลูกใหญ่มาก แกบอกให้เก็บกินได้เลย หรือจะเก็บไปแช่ฟิตเองก็ได้ เพราะว่าของเขาเขาเก็บจนพอแล้ว มือยายสนดำไอ้ติด blueberry เด้อจ้ะเด้อ ต้องเอาไอ้มะนาว เอาน้ำมะนาวล้าง นี่จ้ะ อันนั้นมันจะเป็นรา นั่นแหละถึงบอกว่าบางทีไปเก็บของป่ามันจะยาก เพราะมันมีเชื้อรา จะประมาณนี้จ้ะ ดกมาก ของยายสนก็จะมีนู่น ถามว่าได้ปลูกไหมไม่ได้ปลูกค่ะ มันแทงรากไปเอง เนี่ย อันนี้มันก็แทงมาตรงนี้อีก เดี๋ยวก็ได้เป็นป่าเป็นดงแล้วจ้ะ บอกคุณตาอย่าตัดทิ้งเด้อ อันนี้ของตัวเอง พอได้เล็มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปดูคุณตาเถอะป่ะ คุณตาดูดเบอร์รี่อยู่นู่น เราถ่ายทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาชมก็นี่แหละค่ะ ถ้าดูดแบบนี้แล้วมันจะทำง่าย แป๊บเดียวมันก็เสร็จ เป็นเครื่องดูดฝุ่นค่ะ คุณตาเขี่ยลงไปตรงนั้น แล้วเครื่องดูดฝุ่นเห็นไหมสายมันอยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวมันก็ลงมาในเครื่องดูดฝุ่น เอามันไม่ดูดเอาลูกเบอร์รี่ไปเหรอ มันไม่ดูดจ้ะ เพราะว่าคุณตาเขี่ยลงทีละนิด ลูก blueberry มันหนักจ้ะ มันก็ลงไปในถังสำหรับไอ้พวกขยงขยะที่ติดมานะคะเนาะใบสนพวกนั้นอ่ะ มันก็ขึ้นไปบนท่อข้างบนนู้นเห็นไหม แล้วก็มาลงมาในเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองจ้ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่ขยะที่มันติดมา คุณตาจะเอามือสาวออกก่อนจ้ะ แล้วก็ดูดส่วนที่บางส่วนมันก็ลงไปในเครื่องดูดฝุ่นนี่จ้ะ เยอะ เยอะ อันนี้ดูดเสร็จแล้วจะเดี๋ยวไปคัดด้วยกันจ้ะ กล่องใหม่เราซื้อมาเป็นร้อยก็หมดไปเกือบเป็นครึ่งแล้วจ้ะ อันนี้เป็นลัง ลังเราจะซื้อเป็นของใหม่มาเลยนะจ๊ะ ลังละ5 กิโลที่เห็นนะจ๊ะ แล้วก็เอากระดาษรองให้อย่างดีทำให้สะอาดส่งลูกค้าจ้ะ ตาชั่งของเราก็มาตรฐาน อันนี้ตาชั่งก็มาตรฐานนะคะ เราจะคัดกันอยู่นอกบ้านนะจ๊ะสำหรับพี่น้องคนเคยมาประจำชมประจำก็อาจจะเห็น พี่น้องคนที่มาใหม่ก็ยังจะไม่เห็น เมื่อก่อนจะคัดกันอยู่ข้างนอกตรงนี้มันร้อนยายสนก็เลยเข้าไปอยู่ในห้องไอ้นี้โรงรถหลังเล็กนี่จ้ะยายสนจะคัดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาตะแกรงร่อน อันนั้นตะแกรงร่อน ตะแกรงร่อนแล้วก็มาใส่ถาด พอมาใส่ถาดแล้วก็เลือกเอาไอ้พวกลูกที่เสียๆน่ะ ลงถังขยะตรงนี้ อันนี้เราจะเอากล่องมารองเลยจ้ะ มันจะได้ไม่เลอะ น้ำก็ต้องเอามาค่ะ เพราะว่าจะต้องเช็ดถาดบ่อยๆค่ะ มันเหนียวติดมือ <laughs> อันนั้นก็ดูละครดูหนังดูลิเกก็ว่ากันไป ก็จะได้มารีแลกซ์ตอนนี้แหละค่ะ ตอนคัดเบอร์รี่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาร่อนก่อนได้จ้ะเด้อถึงบอกว่าเอากล่องมานี่มารอง เราก็จะได้มาพักผ่อนตอนนี้แหละพี่น้อง ตอนเก็บก็เหนื่อยอยู่ ตอนนี้ก็ เสียงดังรั่วๆๆลูกเล็ก ลูกลีบ ลูก สีเขียวๆของเรดเบอร์รี่ก็ร่วงลงทิ้งไป ถึงบอกว่าลูกเล็กไม่เอามาจ้ะ เลือกหาตักแต่ตรงไหนที่ว่ามันลูกใหญ่ ๆ เหมือนที่เคยบอกนั่นเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ตู้เด้อตู้อะไร เวลาทำอาหารอยู่ข้างนอกบ้านอันนั้นเครื่องครัวจ้ะเพราะว่ายายสนจะทำอาหารนอกบ้านตรงนี้ ทอดปลาส้มทำอะไรที่มีกลิ่นก็มาทอดที่นี่ มาทำที่นี่จ้ะ บางทีทำเสร็จถ้าไม่ใช่ฤดูหนาวก็นั่งกินต่อไปเลยพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าฤดูหนาวมันก็ไม่ค่อยได้ทำ ฤดูหนาวก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องกิน แต่ถ้ามาทำที่นี่ก็ได้ แต่โอ้โหมันหนาว20-30 องศาเด้พี่น้อง20-30 องศาถ้ามันสู้ไม่ไหว แต่มาคัดด้วยกันนะจ๊ะเด้อ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะจ้ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจด้วยจ้ะ อันนี้เราจะคัดเอาลูกที่มีขั้วนออก ไม่ใช่ทิ้งทั้งขั้วนทั้งลูกด้วยจ้ะเด้อ เราหยิบแบบนี้พอเราหยิบแบบนี้เสร็จเราก็ดีดแบบนี้ออกเลยเหมือนเคยทำให้ดูนั่นแหละหลายๆคลิป เผื่อคนไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูจ้ะ เนี่ยดีด มือดำหน่อยเด้อดำเงินดำทอง ถึงบอกว่าบางทีเบอร์รี่เยอะๆก็ไม่สามารถที่จะเอามาได้เยอะ ถ้าเก็บทั้งวันมันก็ได้อยู่บางคนเขาจะเก็บทั้งวันเลยนะคะเด้อ เขาเก็บวันนี้พรุ่งนี้เขาคัดอะไรอย่างกันนะเขาก็ได้เป็น10 กว่าถังอะไรอย่างกันนี้ถึงบอกว่าเขาเห็นเยอะๆเพราะว่า เขาเก็บวันเว้นวันวันนี้เก็บพรุ่งนี้คัดอะไรอย่างกันนี้ บางคนก็เก็บทั้งวันเลยคัด กลางคืนน่ะนอนคืนนึงไม่กี่ชั่วโมงน่ะในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วง มันได้แค่ประมาณเดือนกว่าๆเด้อค่ะเด้อ ไม่งั้นมันก็สุกมันก็เละมันก็งอมแล้วอันนี้บางส่วนก็เละไปแล้วจ้ะ ถึงบอกว่าต้องรีบร้อนหาเงินในช่วงนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นลูกแดงลูกแดงออเดอร์ไม่เยอะด้วยจ้ะเด้อ เพราะว่าคนแก่เสียชีวิตไปเยอะแล้ว คนสมัยใหม่เขาไม่ค่อยมากินแล้วจ้ะ ขนาดอันนี้ก็เหมือนกัน มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วจ้ะ นี่นะคะเราก็จะมาคัดแบบนี้เก็บมา ทุกวันทุกวันนั่นแหละจ้ะก็เลยมาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมว่าบรรยากาศเราอยู่แบบไหน อยู่ที่นี่ใช้ชีวิตแบบไหน ก็มาแชร์การเป็นอยู่แชร์การใช้ชีวิต ให้พี่น้องได้ดูได้ชมคุณตาดูดเสร็จแล้วเสียงปิดเครื่องแล้ว ว่าเราทำกันยังไงกว่าจะได้เงิน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็ยากอยู่จ้ะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยจ้ะแต่ก็พอทนอยู่ ก็ถึงบอกในคลิปนั่นแหละค่ะที่เห็นน่ะเวลาเหนื่อยก็ทั้งนั่งทั้งคานเก็บ นั่งพักมั่งอะไรมั่งอย่างกันนั้นน่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาดูแลสุขภาพค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า